สวัสดีครับ
ครับ วันนี้พบกับรายการกังช้างฟิก
กังจังฟิก
เออ วันนี้เป็นเทปสองของเรา แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรกันดีทำอะไรดีครับโจ้
แต่งรถไปเลย แต่งรถ แต่งมั่วๆ
เอาเหรอ
วัสดุธรรมชาติไปเลย
เอาสิ
โอ้โห
อ่ะ
จากถังขยะล้วน
แต่งทำไม แต่งทำไมแพงๆ แต่งทำไม รถพี่ไม่มีอะไรบ้างวะ
เออ
ไม่มีฟู้ดไง
อ่า
โอ้จัดเดฟู้ดอะ อะไรวะ นี่นี่
วันนี้ซึ่งเทปสองของเรา
นี่
เรา ดูมีระดับขึ้นมาหน่อย เรามาจัดที่สตูดิโอของ รายการ บอกชื่อได้ปะเนี่ย วี อาร์ โซ ครับผม นี่ครับ
ๆผมว่าน่าเป็นรายการ วี อาร์ โลโซมากกว่านะครับ ดูจากสถานสตูดิโอแล้ว
นี่พี่ท้ายเนี่ยผมได้แล้วเนี่ย ผมได้ฟู้ดแล้วพี่
ยังไงยังไงเนี่ย
โดโดโด อือหาไม่ได้อะหาซื้อไม่ได้นะ
ทำไมอะครับ
ต้องหาจากถังขยะครับ
อือหือ
มึงทำไปก่อนนะเจ้า
ไพ่เม็ดเท
หลายๆคนถามผมว่า ทำไม ฝรั่งฝรั่งถึงชอบเอาอะไรมาติด
คนผมว่าคนไทยก็เอามาติดนะครับ
หรอ
จริง
โอเค อะไรวะเนี่ย
อ่ะแล้วคุณไม่ติดเหรอครับ
นี่พี่ผมได้ฟู้ดผมแล้ว
อ๋อ
นะครับนะครับ นะครับ รับชมฟู้ดครับ
โอ้โหกูอยู่นี่ <laughs>
พี่อย่าเล่นอย่างงี้ดิ ผมตาหานะ
<laughs>
นี่ครับฟู้ดของผม
อืม
ดึงปึ๊ด
ดึงปึ๊บนะครับ
สบายสบายสบายครับ
ดึงดึงดึงครับ ดึงครับ ดึงครับ
ไม่อยากดึงครับ เดี๋ยวขาดครับ เดี๋ยวขาด
วันนี้เรามาแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจมา
เลยไม่ได้หยิบจุ๊บมาด้วย
ตายแล้วทำยังไงนะทีนี้
ผมมีพี่โจ๊กผมมีผมเตรียมมา
กูก็มี
ไหนครับ
อ้าว
<laughs>
เล่นแบกแล้ว
นี่ครับ จุ๊บของเรา หัวมันอยู่ไหน
ที่เลย ที่มั่วๆเลยครับ
นี่เป็นไงครับ แค่นี้
โอ้โห สุดยอด
ลมออกหมด
เยี่ยมยอดครับ
ผมว่า ผมว่ารถพี่ยังไม่เท่ พี่อยากเท่ปะ
อ่ะ
พี่เคยเห็นไหมที่เขาการ์ดไม่เหน็บอะ
อ่ะ
อะไรติดอะไรเนี่ยเลอะเทอะไปหมดไม่เท่ครับ
ยังต้องให้ครับน้องโจ้ครับ
นี่ผมมีครับ นี่ผมมีครับ
ไหนครับ
ปวกครับปวกปวก
<laughs> ปวก
เฮ้ย จุ๊บกูกระเด็น
อืม ดูนะครับปวกครับ พี่ท้ายใส่ไงวะ
<laughs> แต่ลง โอเค แค่นี้
นี่ครับ
เฮ้ยแป๊บนึง อันนี้
อือหือ
อันนี้ เอ้าดันลงดิโจ้
ขอโทษครับใส่ไม่เป็น
โอเค
นี่ครับ เท่กว่าเยอะครับ
มีเบอร์ มีเบอร์ติดต่อได้นะครับผม
อือหือปวกครับปวก
เห็นไหมครับ
ปวกเหมือนคนขับป่ะครับ
แน่
มีปะพี่พี่มีอีกปะ
เออ เอาดูสิ
พี่มีอีกปะ อะไรอะไรรถพี่ที่รถพี่ไม่มีอ่ะ จุกไงจุกแฮนด์พี่อ่ะ
ผมใส่ทริกมานานครับ
ครับผม
จึงไม่รู้ว่า จะเอาอะไรมาใส่ ปลายแฮนด์ดี
อันนี้ให้ของอะไรครับเนี่ย เบคเบคเหรอครับ
อันนี้เบรกและคว่ำครับ
เบคและความ
เหมือนเมื่อวานไงครับ
อ๋อ
เหมือนจะเตรียมนั้นน่ะ นี่ครับ จุกปิดปลายแฮนด์ของเรา
อะไรครับผมมันคือ
ตาแกวงครับ
ตาแกวงแตงกวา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 
แปลกวะเนี่ย ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย
โอ้โอ้นี่นี่จุกรถพี่เหรอครับ
เดี๋ยวมาทดสอบกันว่าไอ้พวกนี้จะมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า
ตายแล้วนี่มันรถหรือสลัดวะเนี่ย
อ่าเอ้ยอ่ะพิธีกรเดียวครับ
ครับ
อืม เอ้ย ไอ้โจ้ จุก
โห
หมด
แม่งใส่จริง
หมดแล้วว่ะ